อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สนุกไหมครับ
เข้าด่า
อ่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มดั้มซิ่งนะพี่น้อง
นี่
ก็สนุกสนานเฮฮามากนะคะ
ของไอ้นาย
ก็รู้สึกว่าจะสนุกสองคนนะ
อย่าเถอะกลัวสายขาด
สนุกไหม ไม่ไปเล่นต่ออ่ะ ออกมาแล้วบอก
โอ้ยอย่าดีเถอะเดี๋ยวเขาด่า ใครด่า
หนึ่งสอง
โอ้ย
ที่จะกระโดดแล้วนะจับไปได้ดี
กินมัน ไอ้กินมูจิ
อุ้ยมันร้อนเด็ด
ไอ้มูจิเน่า
มีอยู่ในกระเป๋าหน่อยป่ะ
ที่จะไปแล้ว
อันมากระโดดไหมอันมากระโดดไหม
เสียบ เสียบ
ก็บรรยากาศนะคะที่นี่
เปิดเต้เด็ก
ห้วยอ่างอะไรนะ
ฮะ
อ่าง
อ่างเก็บน้ำห้วยละ
ห้วยลาไซนะคะอำเภอเสวยเนาะจังหวัดสุรินทร์ อ้าว เออน้องอัน เดี๋ยว
ระวังจมน้ำ
จะโดดทำไมล่ะ
เนี่ยเห็นไหมเขาบอกจมน้ำ เด็กจม
เด็กจมน้ำไม่ยอม
เนี่ย
สนุกไหมวันนี้
เออ
สนุก
วันนี้มาเที่ยวห้วยละไซ
ห้วยละไซ
อ่างเก็บน้ำ
สนุกไหม
สนุกได้กระโดดน้ำด้วย
ไม่ต้องกระโดดหรอกเดี๋ยวฟันหัก ยิ่งไม่มีฟันอยู่
อย่าเพิ่ง
เฮ้ยไปเลยนะบอส
โอ้ย
อย่าขึ้นอ่ะมันจะจม
สนุกว่ะ ไม่แตกน้ำต้องโคตรดีอ่ะ ตีน้ำเฮ้ย ไอเรือนี่ เรื่อง ทางนี้ทางนี้ ทางนี้
สนุกไหม
สนุกไหม
สนุกสองคน
ไปเลยไปทางนี้
สนุกแค่สองคน
เร็ว
ก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้ไม่ใช่กินนะคะโจรปล้น
กินด้วย
โจรปล้น บรรยากาศก็โอ้ที่ท่องเที่ยวนะคะแหล่งท่องเที่ยวนี้สวยงามมากนะคะ มีสไลเดอร์ให้เด็กๆด้วยนะคะ
นี่ใครจะกินลูกชิ้น เพิ่นทอดอะไรนี่เพิ่นว่าเอาลงน้ำมันเหรอ
เอาลงน้ำมันแล้วก็แล้ว
โอ้แต่โดนแล้วก็ว่าเอาลงน้ำมัน
ไม่ใช่หรอกเพราะว่าจะไม่เอาไง
เขาลงน้ำมันดีป่ะ ไปว่าจะบอกอ๋อโอเค นะ
ใช่เขามาบริเวณว่าใช่
เขาอยู่ก็เชื่อป่ะ
แต่จะเล่นแบบ
ก็สนุกสนานนะคะ ด้านนู้นก็มีบานาน่าโบ๊ทก็มีนะคะ เดี๋ยวขยายให้ดู โอ้
อะไรเงี้ยเนี่ย
ผู้ใดรุ่นนี่
ฮะ
ผู้ใดรุ่น
ก็สนุกสนานกันนะคะ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แบบ สถานที่นะคะ พักผ่อนหย่อนใจเนาะพี่น้องเนาะก็มาพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะคะเนี่ย มาพักผ่อนหย่อนใจกันได้ วันนี้ก็พาเด็กๆนะคะ มาเที่ยวตามสัญญาเนาะว่ากลับมาแล้วจะพาเด็กๆมาเที่ยวนะคะ ก็ได้มาเที่ยวกันสนุกสนานค่ะ สนุกสนานเฮฮากันเนาะ
เที่ยว
พาเด็กๆมาเที่ยวนะคะ พาคนแก่มาเที่ยวนะคะ
ใส่เสื้อกันหนาว เปลี่ยนเสื้อผ้า
อันนี้ก็กินอย่างกับโจรปล้นนะคะ ยังไม่อิ่มอีกเนาะพี่น้อง
สั่งอีกแล้วครับนี่
ยังไม่อิ่มอีกนะ นึกว่าโจรปล้นนะนี่ ดูแต่คนที่จะ สนุกที่สุดก็สองคนนั้นนะคะ
กินก่อนเร็วค่อยลงไปเล่น
เป็นไงคะ คนขี้บ่นที่สุดนะคะ
ตอนนี้ก็ พาเด็กๆมาเที่ยวแล้วนะครับ ถ้าไม่มานี่ ถามนะ
ตามสัญญานะคะ
นี่คนคุ้มที่สุดครับไปดู
คนคุ้มที่สุด ทำอะไรอ่ะ กินขนมในน้ำอร่อยไหม เปลี่ยนบรรยากาศเนาะกินแต่ขนมอยู่ที่บ้านเนาะมากินในน้ำบ้างเนาะ กินขนมในน้ำ ความสุขของประชาชนน้อยๆเราต้องคืนความสุขให้ประชาชนน้อยๆนะคะ
สนุกว่าหลานสนุกว่าบอกเลยเนาะ
ปากแหลเบิดเหรอหนาวเหรอพี่น้องเอ้ย
บอกคุณลุงคุณป้าคุณยายคุณยายนี่แล้ว
อ่ะหันหน้ามาที่หันหน้ามาที่
หันมาทางนี้หันมาทางนี้
อร่อยไหมครับ อร่อยสนุกไหมแต่หมดแล้ว อร่อยแต่หมดแล้วมันเป็นยังไงอร่อยแต่หมดแล้ว
เอาไปทิ้งให้หน่อย
เอาไปทิ้งหน่อยเป็นไง จะมาอีกไหมเนี่ย ไหนตังอ่ะ
เอามาทำอะไร
เอ้า เขาไม่ได้ให้เรานั่งฟรีนะเนี่ยเราจ่ายตังค์นะเนี่ย แล้วตังค์อยู่ที่ไหนอ่ะจะมาอีกอ่ะ
ตังก็หมดไป400
ตังค์ก็หมดไปแล้วทำไงอ่ะจะได้มาอีกอ่ะตังค์ออมสินใครอ่ะ
อาที่นั่งบอกดิอาที่นั่งเขาก็คิดตังค์เนี่ย
อันที่นั่งน่ะเขาก็คิดตังค์เนี่ยน่ะ ใครจ่ายตังค์อ่ะทีเนี้ย
จะไหมเนี่ย
อะไรวะ
ไม่คุยถึงเรื่องกระป๋องไม่แล้วพี่อันจ่ายตังค์ให้แม่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะเอาตังค์จาก
โอ้ไม่รู้ว่าเอาตังค์จากไหนในกระป๋องออมสินหนูไง ได้ไหมอ่ะ
คงน่าจะเอาหมดกระป๋อง
คงน่าจะเอาหมดกระป๋อง
หันมานี่หันมาทางนี้น้ำ
หันมาทางนี้สิมองไม่เห็นเลย
หันมานี่
หนูสนุกไหมเนี่ย หนูหนาวไหมเนี่ย หนาวไหมครับ โอ้ โอ้
คุณอ่ะ อันนั้นมันหัดทำเลย
ดูภาพเพิ่นไหมพี่น้องโอ้ยอันนั้นน่ะออนต้นอยู่น่ะปิดไว้หน่อยอายท่านผู้ชมหน่อยสิน่ะนะออนต้นอยู่น่ะนะ โอ้ย มวนพี่น้องมวนหลาย ค่ะก็สำหรับคลิปนี้สนุกสนานเนาะกับเด็กๆพาเด็กๆมาเที่ยวนะคะวันนี้ ที่ห้วย ละไซห้วยละไซ
ห้วยเก็บน้ำอ่างรถไฟ
ห้วยละไซ โอ้ห้วยเก็บน้ำอ่างละไซนี่ยังจำได้นะแม่จำไม่ได้เลยนะคะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะรับชมนะคะ
ทีนี้ขอบคุณกันแล้วขอบคุณกันขอบคุณกันเดี๋ยวให้มาอีกเด้
ที่ YouTube ตั้มดัมซิ่งนะคะสำหรับคลิปนี้พี่อันหนาวแล้วพี่อันจะกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยว
เอาไปไหน
ไปบอกอีเมลก่อน
มาปิดคลิปให้ก่อน
ไปบอกดูคุณป้าฝากติดตามด้วยนะครับไป
ติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ใคร
ยืนตรงนี้
ให้ช่อง YouTube ตั้มดัมซิ่งด้วยครับ
ให้ช่อง YouTube ตั้มดัมซิ่งด้วยครับ รักรักรักน้อยๆแต่รักนานๆอะไรนะ ไว้
สวัสดีครับเร็ว
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยโอ้ยฟังตะเล่นเนาะ ฟังกินพี่น้องฟังกิน
เออ
ฝนไปขอลูกชิ้นเขากินนะ
อันนี้
ไอ้กี่เบิร์ดบ่สั่น
เอา Angry Bird ไหม
ไอ้กี่เบิร์ดก็มี
ไหน
เอาไหมกินอะไร
ค่ะไปขอลูกชิ้นเขากินอยู่
ไอ้กี่เบิร์ด
คลิปนี้สวัสดีค่ะ